เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเปิดให้ถ่ายรูป
อ่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะพามา ชมนะคะ เนี่ยประวัติการในเห็ดเหลืองนะเยอะมากนะคะ เห็ดมันปูเหลืองนะคะ
เนี่ยเห็นไหม
นะคะ เหลืองอารามนะคะในป่า
นี่ค่ะ มาถ่ายตรงนี้ค่ะ
นุ่น เหลืองอารามเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เริ่มเก็บเลยนะคะ ฮะ
เริ่มเก็บเลยเลยค่ะ
ตรงโน้นอีก
เนี่ยค่ะทางนู้นนะคะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
โอ้ปกติคึกกว่านี้อีกนี่น้อยนะเนี่ย
งามจังเลยนะคะ
ผิดหวังไหม
ไม่ผิดค่ะไม่ผิดไม่หวังไม่ผิดหวังค่ะ นี่นะคะ
ดูบุหรี่ก่อน
ดอกใหญ่มาก
เก็บไป
มันจะนอนอยู่
ดีใจวะพอมาเจอ
<laughs> ดีใจ
โอ้มันไม่ออก
นะคะ ดอกใหญ่จริงๆ
ต้นนะคะถ้าตัดขามันก็เออเอาทิ้งไว้แล้วปีหน้ามันก็เกิดอีก
ตัดเอาไว้ที่ปีหน้ามันขึ้นมาอีก
แล้วมากับเยวิได้ทุกที่แหละ
โอ้
จะเยอะหรือไม่เยอะเท่านั้นแหละ
สงสารลำพังเลยนะ
ปกติอะโอ้ เดินนี่เหลืองอลาม ไปไม่สนใจแต่เห็ดสนใจเบียร์
อืม ไอเราตอนแรกจะให้อายันไปเอาให้เองอยู่ แต่แกกลับมาจากสเตดาเนาะ ก็เลยเกรงใจ
ไม่ใช่ คุณพ่อมาส่ง ถ้ามันมาส่งเกิน
ให้ก็มาแกก็ไป
เกินสองวันไม่เอานะ
อืม ฉันจะพูด
เพราะมีเจ้าใหม่ไง ไปแล้ว
อย่าลืมบอกบอกเขาอย่างที่ว่าหนูให้เอาสามลัง พี่วิบอกเขาอย่าง บอกเขาอย่าง
บอกใคร
บอกเขาหรือยัง
กระดก รู้
กระดกทุกปีเลยใช่ไหมพี่แต่เขาเปลี่ยนการเก็บใช่ไหม อืมค่ะนี่นะคะ สีเหลืองอาราม
นิน
เขาได้ยินเราพูดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้ยิน ได้ยินได้ยินอยู่ เมื่อกี้เป็นบางครั้งแต่หนูไอ้นี่
ตัดต่อ
ใช่ <laughs> ไม่นั้นหนูก็จะใส่เซ็นเซอร์เพลงอย่างเงี้ย
เคยเจอแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลย เคยแต่ไปจี้
เจอ เจอ
เคยเจอ
จะหนาว
เคยแต่ไปเจอแบบชิลา
เจอดอกสองดอก
ดอกสองดอก
พึบเลยตรงเนี้ยจะบอกให้ ถ้ามันมี มันหัวปี
เคยเจอทีละดอกสองดอกก็ดีใจแล้วเอ้ย
ดับไปยังอ่ะเขาตัดต่อได้เลยถ้าไอ้นั่นมานะนะมันปุ๊บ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 เลยนะ
นี่นะคะ
เอา
โอ้ยสวยงามจริงๆนะคะ
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
อย่า
อืม มาเยียบมาเยียบ
โอ้โหมันดันหญ้าออกมาดูสิ ดูสิ ดันหญ้าออกมา รู้ได้ไงเนี่ย
นี่นะคะ
โอ้ถ้าเราไม่มาแก่แก่เน่าเลยเนาะ
ถ้าไม่มาวันนี้มันเน่า เออถ้าเราไม่ได้หยุดงานวันนี้ กำลังจะเริ่มแล้ว
กำลังกินไม่แก่มากหรอก
อันนี้มุดอ่ะ นี่มันมุดเข้าไปในดินเลยอ่ะ ไม่ได้หรอก
อ่อนคิด
โอ้ยอันนี้มันอยู่ใต้ขอนไม้เลย โอ้ย ดอกงาม
ถ้าไม่ได้มาอาทิตย์นี้เนี่ยเน่า
เยอะอยู่เดนมาร์กอะไรก็กินอ้าวเห็ดหนังไก่นะคะเนี่ย อาหารข้างในมาให้ดูสิเออ
นี่ขาวจั่วเลย
นี่เห็ดหนังไก่มันจะเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะกะ
เฮ้ย โทรศัพท์พี่ร่วงหรือเปล่า
ฮะ
หรืออยู่ในรถ
อ้าว
สงสัยอยู่ในรถ
พี่ไว้ตรงไหนล่ะ
พี่คุยโทรไม่ใช่พี่ แต่อยู่ในรถไม่เป็นไรจำได้อยู่ถ้าไม่อยู่ในรถก็ วัน
เดินไป
เดินอยู่ในนั้นแหละ เออ พี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ถ่าย อยู่ในรถนั่นแหละ
ถ้าอยู่ในรถมันก็ไม่นั่นอ่ะถ้ามัน
เดี๋ยวก็ นี่นะคะเนี่ยดอกเล็กดอกน้อยนี่กำลังขึ้นนะคะเห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนะคะ เอ่อ เอาถุงเงินใส่ไหมพี่พี่อ้น
เอามา
อ่ะ เอาถุงเงินแยกใส่เห็ดหนังไก่ต่างหากอ่ะ อันนี้ค่ะเห็ดหนังไก่นะคะ
ดอกนั้นไม่เอาเหรอ เยอะกันเยอะดิ
แยกไปแยกไปไม่เป็นไรหนูไม่ได้อันนี้
อันนั้นเมื่อกี้มัน ใหญ่มันดีไหมอ่ะพี่อุ่นี
ด อ่อนก็อร่อย
เอาเนี่ยเอากระดานมันออกเห็นเขาทำ
เนี่ย
แต่ไม่เคยกินก็เลยไม่กิน
เอากระดานออกถ้าอ่อนๆนี้ไม่ต้องไง
อืม
ถ้าอ่อนๆนี้ไม่ต้องเอากระดานออกไง
มันเพิ่งขึ้นเนี่ย
เห็ดหนังไก่โอ้ยนี่กำลังขึ้นเยอะแยะเลยนี่ นี่เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวจำได้อยู่ว่าเดินตรงไหนแต่ทีนี้พี่พี่คงลืมในรถ
จำได้ไหมพี่จำได้ไหมว่าเดินตรงไหน แต่หนูคิดว่ามันอยู่ในรถพี่
จำได้ คิดว่าอยู่ในรถเพราะว่าพี่เอามาดูไอ้นั่นอยู่
ไก่นะคะพี่น้องนี่นี่นี่มาช่วยเก็บกันเร็ว
ถ้ามัน มันไม่ตกนะ ถ้ามันตกก็ต้อง
ไม่ในรถพี่วางไว้ตรงไหน
คิดว่าข้างบอก
ข้างเบาะใช่ไหม โอเค
ขาวจุ
เนี่ยเขาผัดกะเพราอร่อยนักแลพี่วิเนี่ยจ้ะ
ไม่เคยกิน
เอาผัดกะเพราแล้วมันจะ
เห็นเขาเอาพี่อ้นดอกใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกอร่อย
อืม
เอากระดานมันออก
เอากระดานมันงัดกระดานมันเอา ผัดกะเพรา ลูกให้เต้ากิน
ไม่มีกะเพราไอ้ เมื่อเขามีกะ
น้ำหอกนะ
ลำโพงมี ลำโพงเขามี
อย่าทิ้งกันนะนะดอกอย่างนั้นเขาบอกอร่อยแต่ไม่เคยกินไง
ลำโพงก็มีกะเพรา
แม้แต่นั้นมันนั่นแล้วพี่
บอกมันเน่าแล้ว
นั่นแล้ว